ใครมีลูก ใครมีลูกสาว เอาว่าเอาเอ๋ย อ่า โอ้เอ เอาเออไปไปบ้านเราไปหุงข้าวให้พ่อแม่กินหุงให้ดีสติให้นิ่งอ่า อ่า อ่าเสร็จแล้วก็นั่งตามที่นะครับ ไปนั่งตามที่เลยครับ กำลังนั่งนะเอาละไปนั่งตามที่เลย
งานที่วัดป่าหลวงตามหาบัวสาธารณรัฐเช็กค่ะ นั่งลูกนั่งนั่งนั่งเอลี่
นั่งอยู่ไหน
เวลามาม่าบอกให้นั่งก็นั่ง ไปนั่ง อ่ะไม่นั่งก็ไม่ต้องนั่ง
ไม่นั่งค่ะ We don't want to.
ไปนั่งตรงนี้ดีๆมาม่าจะยืนตรงนี้นี่นั่งตรงนี้เอ๊ะ
I didn't want to sit.
ไล่นั่งที่แล้วไล่นั่งที่แล้ว อะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ให้น้องนั่งด้วยเอลี่ให้น้องนั่งด้วย ให้น้องนั่งด้วย
ให้เจ้าภาพกล่าวคำถวายกฐินก่อนนะคะ แล้วก็ให้เจ้าภาพถวายกฐินก่อนผ้ากฐินก่อนแล้วก็พวกเราก็ตามเดี๋ยวเราจะเรียกเป็นคิวๆนะคะ ค่ะ
Yo yo you go inside.
Baba.
ไม่ไม่จุดแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวสองคนนี้นายกคนกล่าวไม่จุดแล้วกล่าวกล่าวคำถวายกฐินคนหนึ่งค่ะ นี่เหรอ ท่องตามต้องอ่าน อ่านตามนี้เลย
นำคนหนึ่งที่เหลือกล่าวตาม
เออแล้วก็ญาติโยมกล่าวตามนะคะ ญาติโยมเหมือนพระเลย
มีมายัง
มีผู้ชาย
มีมายัง
เขาก็พิมพ์มาแล้ว มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน มานี่มานี่
กล่าวนำ
อ่าคุณคุณจะนำได้ไหม ให้คุณก็ได้ถ้าคุณนำได้ คุณคุณไม่เอาเหรอ
มีพอดีกว่าอ่าโอเคเขาสลับติดไม่เป็นไร
อ๋อนี่นี่เหรอ
แกมีมีในนั้นมีเหรอ
ไม่
แต่ต้องขยับ
อ่านะนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ นะโมสามจบแล้วก็ค่อยว่าตามผมนะครับนะโมพร้อมๆกัน
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับอิมังมะยังพันเต
เอลี่รู้อะ อิมังมะยังพันเต
สัปปริวารัง กฐินะ จีวรทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
ทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะหะ เคตวาจะ อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กทินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจา
นิพพานายะจะ
อ่าครับวันนี้ไม่ได้มีปลาแปลครับ ใช่ มีแปลไหมไม่ต้องแปล ฮะก็อนุโมทนาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท่านพระ พระสงฆ์ก็จะกล่าวครับครับครับ เอาผ้ามาถวายเอาพระใจก่อนครับ ชุดเจ้าภาพมาก่อนครับ เอามาถวาย ถวายบนพานเนี่ยครับ ต่อกันครับ
วัดป่าหลวงตามหาบัว
นะครับเอามาถวายตาม
ใครที่มีผ้าไตรอ่ะนั่งแถวหน้านี่เลยค่ะ
เดี๋ยวจะถาม
ลูก
อะไรครับ
No no ไม่เป็นไร ให้ไปให้ผู้ใหญ่
ไม่ไม่เดี๋ยวทำตามผืนก่อนครับจึงจะถวาย
แอลิชโกให้ผู้ใหญ่
นั่งเลยนั่งค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเขาจะถ่ายเรียงลำดับครับ
นั่งดีๆลูกตาตานั่ง
นะ ครับ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าไปเรียนไปครับที่ไป
ตรงนี้ก็ได้ค่ะได้
เล่นกับน้องดีๆลูก
อย่าอย่าขี่คอกันนะฮะ
ได้แถวนึงค่ะเข้ามาเลยค่ะ
แตกแถวนะครับ
แล้วถือผ้าไตรไว้นะคะ
ถือผ้าไตรไว้นะผ้าไตรไว้ ถือในลักษณะพนมมือครับพนมมือ พนมมือว่าอ่าผ้าไตรรองเอามือไหว้อ่ามือไหว้ พอเสร็จสับแล้ว
นั่งได้แต่ปาก sit down
ทีนี้เอาไงครับ ยกขึ้นถวายอ่ะ
อืม you can sit.
เอายกขึ้นถวายพระตรงนั้นครับ ทีละคนเรียง
สาธุดังๆค่ะสา
ยกเสร็จ แล้วไปนั่งที่เดิมเลยครับ แล้วทางทางหลังหลังไม่ได้เข้ามานะครับ อ่า ถวายแล้วไปนั่งที่เดิมครับ ครับไปนั่งที่เดิมเลยครับ อย่าแย่งที่นั่งกันนะครับเก้าอี้ไม่หาย